สวัสดีครับ หากินแบบบ้านๆครับผม สวัสดีตอนเช้าๆสวยๆครับพี่น้อง ก็มื้อนี้ผมพาพี่น้องมาหนองบัวครับผม <laughs> หนองป่าบัว นี่ครับพี่น้อง เบิ่งครับ บัวหลายบัวหลายครับพี่น้อง ปื้อ หนองนี่ถ้าพี่น้องจำได้ก็คือหนองที่ปลาได้หลาย ที่คนมาหายำหาหยังนะครับ นี่ครับ บัวมันขึ้นมาหลายล่ะ ผมก็เลยว่าเช้านี่ผมมาหาเลาะเอาบัวกันครับพี่น้อง ครับ บัวใหญ่บัว เบิ่งครับพี่น้อง ยามมื้อเช้ามันสิบาน บัวใหญ่บัวหลวงเฮานี่แหละครับพี่น้อง นี่ครับผม เห็นบ่ครับพี่น้อง โอ้ย หลายแฮง นี่ตอนแรกที่ยำบัวนี่แตกเบิดครับ เขาเจ้าว่าตาย บัวตาย บัวนี่ตายยากครับพี่น้อง คันน้ำบ่ท่วมแบบค้างโดนๆอีหลีนี่ครับนี่ พี่น้องเห็นบ่ พุ้นน่ะ คันรากหัวมันยังนี่ขึ้นคือเก่าครับพี่น้อง ผู้แฮงขึ้นหลายกว่าเก่า นี่หาเก็บบัวครับพี่น้อง เป็นสิเก็บบัว นี่ครับบัว หาเก็บบัวกัน หาเก็บบัวไปกินแล้วพี่น้อง <laughs> นี่ดอกมันพวกมื้อนี้เอาไปใส่แจกันไหว้พระก็ได้เด้อครับพี่น้อง มื้อนี้พาลุยหนองบัวครับพี่น้อง ลุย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 หนองบัวกัน เก็บบัว เก็บบัวพี่น้อง นี่ครับ มันแก่ เอาไปกินได้ นกกินก็หลายเด้อพี่น้อง เก็บบัว เก็บบัว บัวนี่น้ำหลายแฮง บ่ว่าแต่คนนะครับ กิน นกก็กินคือกัน นกหนูก็กินคือกันนะครับ เม็ดมัน เม็ดมันนี่กินได้ เดี๋ยวผมสิเบิ่งนะครับ ถืกกัดกินเบิด เห็นบ่พี่น้อง นี่พาพี่น้องมาหาเก็บบัวนำกันพี่น้อง เก็บหมากบัว เบิ่งครับพี่น้อง ธรรมชาติอีสานบ้านเฮา ปลาก็สิมีอยู่ดอกครับพี่น้อง แต่ว่ามันบ่หลาย เพราะว่าน้ำทันได้ลวด ทันได้หยังอยู่ เพราะว่าตอนที่หน้าแล้งนี่ โอ้ย พากันหาคักครับน้องนี่ <laughs> พากันหาคักเด้ครับ มันก็อาจสิมีแต่น้อยๆ ก็สิเริ่มใหญ่แล้วล่ะครับพี่น้อง ผมว่า เอาพี่น้อง เฮาก็ หาเบิ่งกัน เดี๋ยวจักมื้อ คันมันอันเนี้ยสิมาใส่เบ็ดให้เบิ่งอยู่ดอกครับหนองนี่ แต่ว่าปลามันจักสิโตส่ำใดครับ เพราะว่าซุมมันเหลือสิบ่ใหญ่ครับ นี่ครับ เหมือนเฮามาเก็บบัวกันครับพี่น้อง เก็บบัวกัน โอ้ย คุณ ตะเว็นกำลังขึ้นสาดแสง พาพี่น้องหาเก็บบัวกัน บัวหลายแฮงครับ บัวหลายอีหลี ใหญ่ส่ำนี้แหละครับพี่น้อง แซ่บเหมือนกันเด้ครับ นี่เม็ดบัวนี่ บัว เม็ดบัว เก็บอะไรดอกครับ อยากจั่งมาเก็บกิน นี่ครับผม ธรรมชาติอีสานบ้านเฮานะครับพี่น้อง นี่ เดี๋ยวเฮาเก็บบัวแล้ว เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องไปเบิ่งลอบยักษ์เฮาพี่น้อง ลอบยักษ์เฮาสิเป็นจั่งใด ลอบยักษ์เฮาที่ใส่ไว้ตั้งแต่โดนแล้วครับ ยับขึ้นมา เอ้า ไปเบิ่งลอบกันครับบัดทีนี้ ครับพี่น้อง มาฮอดหนอง หนองที่เฮาใส่ลอบไปแล้ว สิเป็นจั่งใดครับบัดทีนี้ เบิ่งกันครับพี่น้อง เบิ่งกันสิคือบ่ มันอยู่ใกล้ๆ กันครับ หนอง เข้าบ่ล่ะ โอ้ ไม่เงียบแท้ นี่ครับผม ใส่ขึ้นมาสูงจังหน่อย คือบ่ล่ะพี่น้อง ใส่น้ำเลิกแล้วมาถือค่าใส่น้ำตื้นมันสิมาเฟียฝั่งครับ เนี่ยเบิ่งกันครับ เบิ่งกัน ปลาปะล่ะ พี่น้องมีอยู่ครับผม มีอยู่ มีอยู่ มีปลาคอ ปลาคอ ปลาคอ เดี๋ยวเบิ่งก่อนครับ ตัวบ่ใหญ่ เบิ่งปลากันครับ เบิ่งปลากัน โอ้ นี่ครับพี่น้อง โอ้ สามตัวอยู่เด้ นี่ เดี๋ยวสิเบิ่งนี่ นี่ครับพี่น้อง มีปลา ปลากระสง ปลาคอ เห็นปลาดุกตัวหนึ่งหันตุ๊ดๆๆๆ เลาะนี่ นี่ครับพี่น้อง ปลาดุก นี่ เอา แล้วก็มีพวกปลาขาว ปลากระเดิด เอา นี่ครับผมพี่น้อง ในการ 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 นะครับพี่น้อง การอยู่ ในการอยู่พี่น้อง นี่ก็ฝนตก นี่คือสิเข้าดีกว่านี้อยู่ครับพี่น้อง ฝนบ่ตกปานใด ฝนตกคือสิเข้าดีกว่านี้อยู่ นี่ครับ หากิน บาดดักขึ้นมาสูงครับ บาดที่นี่ รอบนี้ดักขึ้นมาสูงไง นี่ครับผม กระสง มีโต แสดงว่าถืกหลายมื้อคือ เดี๋ยวมาเบิ่งโดนปลาคอ เห็นครับ เห็นปลาดุก ปลาดุกครับ สาม ซุ่มปลากระเดิด ซุ่มปลาหยัง ปล่อยครับพี่น้อง ปล่อยลงคือเก่า ปลาหน่อยบ่เอาครับพี่น้อง ปล่อยลงไปคือเก่า โอ้ย มีหดขี้กกยาเว้ย ไปมันโยนกกยาใส่รอบกัน เอ้ย บ่ไหวเลย เผารอบกันตัวนี่ อ่ะ พี่น้อง สามตัวครับ เออ สีนี่แม่พี่น้อง <laughs> นี่ครับพี่น้อง ใส่ไว้ ใส่ไว้คือเก่าครับผมพี่น้อง เนี่ย เดี๋ยวปลาก็เข้ามาเองแหละ แล่นมาเล่นมาซ้อน้ำหมู่นี่ พี่น้องไปเบิ่งผลงานกันครับว่ามื้อนี้เฮาได้หยังแหน่ โอ้ย น้องพุ่น แล้วเด้อนั่น รอกิน หาโสบกินปลาได้เพิ่นนั่น ครับพี่น้อง มื้อนี้ผลงานเฮาครับ ได้บัว หมากบัว แล้วก็ได้ปลาสามโตครับพี่น้อง ปลากระสง ปลาค่อ ปลาดุก จนจ่อยครับพี่น้อง แสดงว่าถืกหลายมื้อ รอบยากเฮาใส่ไว้ก็พอได้ป่นอยู่ครับพี่น้อง พอได้กินอยู่ครับ มื้อนี้หากินแบบบ้านๆครับ เห็นบัวมันหลาย ผมก็เลยว่า เออ มาเลาะเบิ่งบัว ไปกินกันนะครับพี่น้อง หมากบัวแซ่บเหมือนกันครับ มันดี แล้วก็มาพาพี่น้องมาเบิ่งรอบนำครับ เพราะว่าหนองใกล้ๆกันก็เลยเลาะมาเบิ่งรอบนำครับ นะครับ ได้ป่นอยู่ครับพี่น้อง พอได้อยู่ได้กินแล้วเช้า <laughs> แล้วเช้าแล้วสวยครับ อันนี้ก็สวยแล้วครับ แดดออกแล้วครับ ออกมาสวยแน่มื้อนี้ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องหากินแบบบ้านๆครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันครับพี่น้อง ก็หาอยู่หากินแบบอีสานบ้านเฮาครับผม หากินแบบบ้านๆ ก็สินำเสนอถ่ายทอดวิถีแบบบ้านๆ บรรยากาศนำท่งไฮ่ท่งนาสวยๆ นำไฮ่นำหนองให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันครับพี่น้อง ก็จั่งใดก็อย่าลืมนะครับ ถ้าลุ้นคลิปต่อไปว่าสิมีหยังให้พี่น้องเบิ่งครับ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ครับ จั่งบ่พลาดคลิปครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ